สวัสดีค่ะ คลิปวิดีโอนี้เป็นการจัดการเรียนการสอนของกลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะ สาระดนตรี เรื่องการฝึกทักษะทางดนตรีเบื้องต้นหนึ่ง หากนักเรียนจะสามารถอ่านออกเขียนได้ นักเรียนก็จะต้องมีพื้นฐานจากการรู้จักพยัญชนะ กอไก่ถึงหอนกฮูก รู้จักสระ แล้วก็รู้จักวรรณยุกต์ จึงจะมาประกอบกันได้เป็นคำ และสามารถอ่านออกเขียนได้ ดังปัจจุบันนี้นะคะ ดนตรีสากลก็เหมือนกันค่ะ ดนตรีสากลเราก็จะมีพื้นฐานที่นักเรียนควรจะต้องรู้จัก เพื่อต่อไปเราก็จะพัฒนาสามารถเล่นเครื่องดนตรีได้ ทฤษฎีดนตรีสากล ก่อนอื่น นักเรียนจะต้องรู้จักบรรทัดห้าเส้น ภาษาอังกฤษจะเรียกว่า สตาฟ บรรทัดห้าเส้นจะมีเส้นตรงห้าเส้นขนานกันค่ะ หากครูถามว่าบรรทัดห้าเส้นนับจากข้างล่างขึ้นบนหรือข้างบนลงล่าง นักเรียนจะสามารถตอบได้ไหมคะ การที่เราจะนับเส้น เราจะเริ่มนับจากเส้นข้างล่าง เป็นเส้นที่หนึ่ง ไล่ขึ้นไป สอง สาม สี่ และห้า การบันทึกโน้ตหรือเขียนโน้ตลงไปบนบรรทัดห้าเส้น จะเขียนได้สองวิธีคือเขียนบนเส้นกับเขียนในช่อง เช่นกันค่ะ ถ้าครูถามว่าบรรทัดห้าเส้นมีกี่ช่อง นักเรียนจะนับอย่างไร นับจากด้านล่างขึ้นข้างบนเช่นเดียวกัน อ่า ช่องที่หนึ่ง ช่องที่สอง ช่องที่สาม และช่องที่สี่ แบบนี้นะคะ มีเส้นทั้งหมดห้าเส้นนับจากข้างล่างขึ้นข้างบน มีช่องทั้งหมดสี่ช่อง นับจากข้างล่างขึ้นบนเช่นกันค่ะ ถ้าเราจะอ่านโน้ตบนบรรทัดห้าเส้นได้ ถ้ามีบรรทัดห้าเส้นอย่างเดียว เราจะยังไม่ทราบหรอกค่ะว่าโน้ตที่อยู่เส้นไหนช่องใดมีเสียงมีระดับเสียงอะไร จนกว่าเราจะมีกุญแจประจำหลัก ซึ่งกุญแจประจำหลักที่เราจะเรียนกันก็คือกุญแจซอล ภาษาอังกฤษเรียก G clef หรือ treble clef นะคะ อ่า นักเรียนอาจจะเคยเห็นมาบ้างแล้ว หน้าตาของกุญแจซอล หัวของกุญแจซอลจะคาบอยู่ที่เส้นที่สองค่ะ อ่า ขดอยู่ในช่องที่สอง ช่องที่หนึ่งนะคะ วนขึ้นไปและลากลงมาแบบนี้ อ่า แบบนี้เรียกว่ากุญแจซอลค่ะ ต่อไปพอเราได้กุญแจประจำหลัก เราจึงจะทราบว่าระดับเสียงที่อยู่บนกุญแจประจำหลักซอลมีเสียงอะไรบ้าง โน้ตที่คาบเส้นนะคะ เส้นที่หนึ่ง ตัวโน้ตที่คาบเส้นคือเสียงมีชื่อ E อ่าจะคราวนี้นักเรียนจะรู้จักทั้งชื่อและก็เสียง คาบเส้นที่สอง ชื่อ G เสียงซอนค่ะ เห็นไหมคะ คาบที่เส้นที่สองเสียงซอนเช่นเดียวกันกับหัวกุญแจเลยค่ะหัวกุญแจคาบที่เส้นที่สองดังนั้นโน้ตตัวที่คาบที่เส้นที่สองจึงมีเสียงซอนนะคะ ต่อไปเส้นที่สามชื่อ B เสียง T เราจะไม่ออกเสียง C นะคะเพราะว่าถ้าหากเราเอ่อออกเสียงเป็นเสียง C มันจะไปซ้ำ กับชื่อของโน้ตอีกตัวหนึ่งค่ะ ต่อไปโน้ตที่คาบที่เส้นที่สี่ ชื่อ D เสียง เร ซึ่งเป็นเรที่ สูงอ่าเป็นเรสูงนะคะ ต่อไป ชื่อ F เสียงฟาเป็นโน้ตที่คาบอยู่ที่เส้นที่ห้า ดังนั้นอ้าว มันจะไม่ไล่ไปนะคะนักเรียนดู มี ซอน ที เล และฟา จากนั้นมาดูโน้ตที่อยู่ในช่องค่ะ ในช่องช่องที่หนึ่งชื่อ F เสียงฟา ช่องที่สองชื่อ A เสียงลา ช่องที่สามนี่ไงคะชื่อ C ระดับเสียงคือโดสูงอ่าเราถึงได้ไม่ออกเสียงตัว B เนี่ยเป็นตัว C เนี่ยเป็นเสียง C เราจะไม่ออกเสียงว่าโดเรมีฟาซอลลาซีนะคะเพราะมันจะไปซ้ำกับตัวนี้ทำให้ความเข้าใจคลาดเคลื่อนได้ค่ะ ต่อไปช่องสุดท้ายช่องที่สี่ ชื่อ E เสียงมีสูงมีนี่คือมีปกตินะคะมีปกติคาบเส้นอยู่ที่เส้นที่หนึ่งเห็นไหม และมีสูงไล่ขึ้นไปไปอยู่ที่ช่องที่สี่ค่ะ อ่าคราวนี้เรามาดูโน้ตที่เขียนบนเส้นและในช่อง ไล่ไล่กันขึ้นไปเห็นไหมคะระดับเสียงของโน้ตจะเป็นโด เร มีฟาซอนอ่าซอนอยู่คาบเส้นที่สองเหมือนกับหัวกุญแจเลย ลา ที มาเจอโดสูงนี่ไงคะอันนี้โดปกติ พอมาเจอโดอีกตัวหนึ่งอ่ากลายเป็นโด สูงเรสูงมีฟา ซอนคือโน้ตที่ อยู่บนเส้นที่ห้า พอ อ่าหมดละเส้นหมดแล้วช่องหมดแล้ว เราจะมีเส้นน้อยอ่าขึ้นไปเป็นตัวลา เช่นเดียวกับตัวโดนะคะ ตัวโดต่ำกว่าต่ำกว่าใต้เส้นอ่าใต้เส้นที่หนึ่งคือเสียงเร พอโน้ตที่ต่ำลงมาอีก เราจะมีเส้นน้อย อืมอยู่อย่างนี้นะคะ ค่ะ ครูจะสาธิตวิธีการเขียนกุญแจซอนให้นักเรียนดูนะคะ การเขียนกุญแจซอน หัวกุญแจซอนคาบที่เส้นที่สองอ่าให้นักเรียนไปจอดที่เส้นที่สองเลยนะคะ หัวของกุญแจซอนม้วนกลมอยู่ในช่องสองช่องลากขึ้นไป ลากขึ้นตรงกลับลงมา แบบนี้ค่ะ ดูอีกครั้งนะคะ เส้นที่สองหัวของกุญแจซอนคาบที่เส้นที่สองม้วนขึ้นไป ลากลงมา การฝึกฝนบ่อยๆ จะทำให้เราเขียนกุญแจซอนได้ดียิ่งขึ้นค่ะ มาละค่ะ ได้เวลาที่นักเรียนจะไปทำใบงานที่หนึ่งและใบงานที่สอง ครูขอให้ตั้งใจทำอย่างมีสมาธินะคะ ขอบคุณค่ะ